สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะที่แอนมาถ่ายคลิปเพราะว่า หน้าแอนสวย <laughs> หน้าสวยปะแก เนี่ยตื่นมาก็เป็นหนีเลยนะ ไม่ได้แต่งแต้มอะไรสักอย่างเลยบอกตรง ดูขนตาแน่นมาก แม่ให้มาตั้งแต่เกิด แม่เป็นคนขนตาเยอะ แต่ขนหัวไม่มี <laughs> ทำไมทำแบบนี้ล่ะ ถ้าสังเกตท่าน่าจะเซ็กซี่มาก แต่พอเรามาดูทำไมหน้าตลก วันนี้นะคะแอนก็แต่งหน้ามาแล้วปรากฏว่า มีโจทย์ค่ะ ว่าจะดัดหน้าทำไม มีโจทย์ว่าต้องแต่งหน้าที่ไม่ปกติ แต่ก็ห้ามประหลาดเกินไปแอนก็เลยจัดทรงนี้ขึ้นมา ยังสวยอยู่นะคะ แต่คิ้วแน่นมาก และตาก็แน่นเวอร์ มีขนตาล่างและขนตาบน ปากก็ ชมพูไปไหนทำจริงแล้วนี่อะไรสิวไม่ใช่ แต้มไปงั้นแหละ เพื่อความไม่ธรรมดานะเจ๊ค่ะเดี๋ยวแอนก็จะไปล้างหน้านะคะ แต่ว่าเมื่อกี้ไปหาที่ล้างเครื่องสำอางนะคะ ปรากฏว่ามันหมด เดี๋ยวต้องไปหาของมาล้างก่อน ไม่รู้จะเอาอะไรมาล้าง ฮัลโหล เขาเจอแล้วเขาจะเอาอะไรล้างหน้า คือหลังจากที่ไปค้นของมานะคะ ลกเวอร์ ก็ไปเจอมา คือไอ้เนี่ย ไอ้กล่องเนี้ยอยู่ในลัง เจ้าเครื่องนี้นะคะ ชื่อว่าคิวรอนนะคะ เป็นที่ล้างเครื่องสำอางนะคะ เป็นแบบเนี้ย ปรากฏว่าเจอกล่อง ไม่เจอของข้างใน โหลหายไปไหน บอก พูด ก็ไปเจออยู่ข้างกล่องอยู่ในลังนั่นแหละ <laughs> ทำตกไว้ แล้วก็ต้องใช้ตัวนี้ล้างหน้ากัน <laughs> แต่ว่า ถามพูดเลยนะว่า ตาจะออกไหม เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันว่ามันจะออกไหม นะ เรามาอารมณ์แบบว่า review อะไม่รู้ว่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาทำกันดีกว่า โอเคค่ะ เราเจอเครื่องล้างแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเราจะมาล้างหน้ากันนะคะ ล้างแบบแรกนะคะ ขั้นตอนแรกก็ต้อง ถ่ายรูปเก็บก่อนนะคะ หลังจากที่เสร็จเราก็ต้องมาล้างหน้ากันเลยค่ะ อย่าปล่อยให้มัน อยู่บนใบหน้าของเราต่อไป เพราะว่าไม่งั้นมันจะเป็นสิวอุดตัน แอนยอมรับเลยนะว่าแอนเป็นสิวอุดตัน พูดไว้เลย เป็นตรงนี้ ตรงนี้ ซึ่งตอนนี้คือมันมี เขาเรียกอะไรอะ คอนซีลเลอร์ทับอยู่ แต่ว่าคือมันตอนนี้มันอยู่ในช่วงการ รักษาของแอนอยู่นะคะ เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้แอนยอมรับเลยว่า นี่สะอาด คือล้างหน้าตามปกติแบบเมื่อก่อน แต่ว่าคือตอนนี้มันโดนแต่งหน้าเยอะขึ้นอะไรเงี้ย ก็เลยไม่สะอาด วิธีใช้นะคะ เจ้าแปรงตัวนี้นะคะ มันจะหมุนได้นะคะ มันจะหมุนได้ มันจะถอดหัวได้ด้วยนะคะ ก่อนใช้นะคะ เราก็ต้องเอาไปจุ่มน้ำจิ้งๆนะคะ แล้วก็ เอามาอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็พรมน้ำที่หน้าของเรานะคะ ก็มาล้างกันเลย พร้อมนะ แล้วเราก็จะมาจุดแต้มก่อน ปึ้ง ปึ้ง คือเราจะล้างแค่ครึ่งเดียวนะคะ ฉะนั้นอย่าไปแต้มลืมอะลืมว่าครึ่งเดียวแต้มเดียวเลยหมุนค่ะ 10 วิ ไปแล้ว 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 20 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 พอ นี่เสร็จแล้วค่ะ นี่คือความสกปรกที่มันเอาลงไปถามว่าเกลี้ยงไหม ขั้นตอนของมันในการล้างนะคะแอนก็จะบอกไว้ก่อนเลยว่า
แก้ม10หน้าผาก20คาง10จมูก10นะคะ
ที่แอนย้ำๆไปเมื่อกี้เนี่ยคือแอนต้องลบเครื่องสำอางไงคะ เพราะว่าที่ล้างเครื่องสำอางแอนมันหมดดูจากปาก <laughs> ไปครึ่งอันนะคะ ก็เรียงอย่างนี้เลย โอเคเราจะได้อยู่ส่วนตานะคะ นี่คือมันจะเหลือลึกๆแล้วก็เดี๋ยวเอา remover ที่เหลือหน่อยนึงของหนูเนี่ยเช็ดลงไปนะคะ แต่อันนี้คือรองพื้นอะไรเงี้ยก็ออกไปเรียบร้อยแล้วนะคะ สังเกตจากใบหน้านะคะ